If you're reading this now, odds are I've already left.
สวัสดีค่ะชาวราศีพฤษภวันนี้แม่หมอจะมาดูดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ให้กับชาวราศีพฤษภนะคะ ซึ่งชาวราศีพฤษภนั้นก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึงวันที่ 14 มิถุนายนโดยประมาณนะคะ หรือใครที่ทราบถึงลัคนาราศีพฤษภก็สามารถดูได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรือดาวจันทร์นะคะ ดาวพระศุกร์ เป็นเรื่องของภาพรวมภาพกว้างเท่านั้นไม่ใช่เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะมีการสลับกันได้ด้วยเช่นกันนะคะ เป็นลักษณะของการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรักประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 แม่หมอจะดูตามหน้าไพ่นะคะได้อธิษฐานจิตแทนชาวราศีพฤษภเรียบร้อยแล้วนะคะว่าขอให้มีเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภในเรื่องราวที่มันเป็นความจริงที่มันจะเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะก็ขอแสดงความดีใจให้กับชาวราศีพฤษภด้วยนะคะชาวราศีพฤษภในช่วงจังหวะเดือนกุมภาพันธ์นี้จะได้พบรักแท้นะคะอาจจะได้พบแล้วก็ได้ด้วยแล้วก็อาจจะประมาณว่าจะได้แต่งงานกันในอนาคตก็อาจจะเป็นไปได้หรือว่ายังไงก็เป็นคู่แท้คู่ที่ทำให้คุณมีความสุขนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับชาวราศีพฤษภซึ่งเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็จะมีวันที่ 14 กุมภาพันธ์เป็นวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักด้วยนะคะก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่เขามีความรักเจอรักแท้แล้วนะคะหรือสำหรับใครที่ยังไม่เจออาจจะเจอในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะจะได้ไป Happy Valentine's Day กันนะคะในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ส่วนสำหรับบางคนบางท่านในชาวลัคนาราศีพฤษภบางคนบางท่านนั้นนะคะ มีความรักอยู่เรียบร้อยแล้วอาจจะแต่งงานแล้วด้วยซ้ำนะคะความรักของคุณมีทั้ง9ถ้วยหนึ่งข้าวถ้วยหนึ่งนะครับทองแดงหล่นเก็บเอาไปขายด้วยนะครับแม่หมอเป็นคนปักใต้เพราะฉะนั้นทองแดงมักจะหล่นบ่อยๆนะคะ มีข้าวถ้วยนะคะข้าวถ้วยยังขาดอีกหนึ่งถ้วยยังไม่ครบนะคะคุณเป็นคนที่ต้องการความรักเพิ่มต้องการที่จะให้ความรักนั้นได้เต็ม ในหัวใจของคุณคุณยังขาดแม้เพียงน้อยนิดจริงๆคนเราความรักมันไม่สมบูรณ์แบบไปทุกครั้งนะคะไม่ว่าทุกคนนะคะจะมีความสุขราบรื่นไปตลอดชีวิตมันเป็นไปไม่ได้นะคะแต่คุณนั้นเป็นคนที่มีความโลภความอยากอยู่ในเรื่องของความรักบางทีคุณอาจจะคิดว่ารักที่มันอยู่เดิมๆนั้นที่แต่งงานไปแล้วมันรู้สึกว่ามันเบื่อหน่ายแล้วมันน่าจะหาอะไรแบบเพิ่มรสชาติให้กับชีวิตบางคนบางท่านนะคะอาจจะมีเมียน้อยเมียเก็บเมียรักซ้อนซ่อนรักก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับคนคนนี้หรืออาจจะเป็นหญิงรักหญิงชายรักชายแต่หญิงรักหญิงชายรักชายแต่สมัยนี้เขาก็ไม่ว่ากันนะคะแต่เรื่องรักซ้อนนั้นก็ไม่แน่อาจจะเป็นเรื่องราวที่ มีบุคคลที่3เข้ามาสู่ชีวิตสำหรับทุกคนทุกท่านที่มีลักษณะของช่วงของการที่เป็นคนที่มีเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักที่ไม่ได้มีแค่2คนนะคะเป็นความรักที่คุณอยากไขว่หาเพื่อเติมเต็มให้กับชีวิตของคุณความรักของคุณยังไม่สมบูรณ์ความรักของคุณมี9ถ้วยขาดไปอีก1ถ้วยคุณก็เลยต้องมีรักซ้อนมีมือที่3หรือเป็นคนเจ้าชู้เพลย์บอยหาไปเรื่อยนะคะเป็นคนที่อาจจะเป็นลักษณะของการที่ เป็นหากิ๊กหาอะไรพวกนี้นะคะเข้ามาสู่ชีวิตของตัวเองนะคะแล้วก็คุณในเดือนกุมภาพันธ์นี้ชาวราศีพฤษภเป็นธาตุดินเพราะฉะนั้นธาตุดินนั้นเป็นคนที่มีความอดทนมีความอึดมีความที่ เวลามีเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งกับใครคุณมักจะเป็นอะไรที่มีความพยายามที่คือหมายความว่าไม่ทน คือคุณจะต่อสู้ แย่งชิงหรือในเรื่องราวในช่วงจังหวะนี้คุณมีการทะเลาะวิวาทกันอยู่กับเพื่อนฝูงพี่น้องก็เป็นไปได้ด้วยในเรื่องของการงานก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะอาจจะเป็นการทะเลาะกันในเรื่องของการงานการงานอาจจะมีปัญหาแล้วก็หรือมีเพื่อนหักหลังแทงข้างหลังทำให้มีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ ก็เป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงจังหวะนี้นะคะก็คือหมายความว่า ดาว มฤตยูนั้นทับตัวทับตนคุณอยู่เพราะฉะนั้นในเรื่องราวต่างๆอาจจะเกิดขึ้นโดยที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะในช่วงจังหวะนี้มันอยู่7ปีเต็มนะคะดาวมฤตยูเป็นดาวอภัยอเพศเป็นดาวที่ไม่สามารถคาดเดาได้เป็นดาวที่พลิกโผพลิกผันเป็นดาวที่มันแฝงไปด้วยเรื่องราวที่อาจจะส่งผลในเรื่องกรรมเก่าของคุณได้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็บางคนบางท่านนั้นก็มีความรักที่มันเจอคู่แท้มันเจอความรักที่แท้จริงก็อาจจะมีงานเฉลิมฉลองหรืองานแต่งงานก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะก็เป็นเรื่องราวที่ดีที่มีการเฉลิมฉลองที่มีความสัมพันธ์อาจจะได้แต่งงานหรือจัดงานเลี้ยงเพื่อสัมพันธ์กันในเรื่องราวของการงานความสุขหรืออะไรก็ตามแต่ของคุณนะคะก็เป็นไปได้ในช่วงจังหวะเดือนกุมภาพันธ์ในช่วงของวันที่14วันที่14วันวาเลนไทน์คุณอาจจะพาแฟนไปฉลองกันไปอะไรกันไปร่วมสังสรรค์กับเพื่อนฝูงก็ได้หรืออาจจะไปเป็นคู่ไป ฉลองกันแบบนี้นะคะในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะคะแล้วก็บางคนบางท่านนั้นก็มีเรื่องราวของการที่เป็นผู้ที่มีความรู้เรื่องในการจัดการบริหารในเรื่องของการงานได้เป็นอย่างดีนะคะ คุณเป็นคนที่มีลักษณะของความที่บริหารจัดการในเรื่องของการงาน การงานนี้มันเป็นการงานที่เริ่มต้นได้ไม่นาน แต่ก็มีความเจริญรุดหน้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปอีกขั้นหนึ่ง step หนึ่งนะคะคุณรู้จักการทำงาน คุณรู้จักการบริหาร อาจจะเป็นงานธุรกิจ อาจจะเป็นงานภายในสำนักงาน อาจจะเป็นงานประจำอาจจะเป็นงานพนักงานบริษัทก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่การงานของคุณนั้นก็ไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่คุณได้พัฒนามันไปเรื่อยๆนะคะ ก็ได้เติบโตขึ้นแล้วนะคะสำหรับบางคนบางท่านนะคะ แล้วสำหรับบางคนบางท่านนั้นนะคะ ในเรื่องราวที่มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีต่อใจ เรื่องราวที่มันมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งเรื่องของการขัดแย้ง เรื่องของการขัดใจกัน เรื่องของ การที่คุณมีรักซ้อนซ่อนรักมีมือที่สามคุณอาจจะจบเรื่องราวเหล่านั้นลงนะคะ แล้วก็จะได้เดินหน้าต่อ คุณจะได้เป็นคนดี จะได้ พบรักที่แท้จริง ถ้าคุณ เป็นคนที่คือเป็นคนใจเดียวรักเดียวนะคะ เป็นคนที่ไม่มีรักซ้อน แล้วก็เป็นคนจริงจังกับชีวิต เป็นคนที่จะ ได้พบเจอคู่แท้นะคะ คุณจะจบในเรื่องราวที่ไม่ดี และคุณจะได้เจอคู่ครองที่ดีนะคะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ หรือไพ่ใบนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของความเจ็บป่วย เรื่องของการที่อาจจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการนอนโรงพยาบาล การเจ็บป่วย หรืออาจจะถึงขั้นแบบประมาณว่าต้องระมัดระวังอย่างมากในช่วงจังหวะเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าดาวมฤตยูนั้นยังทับตัวตนอยู่จนถึงปีพ.ศ. 2572 ดาวมฤตยูเป็นดาวอภัยเพศ เป็นดาวเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บด้วยนะคะ แล้วก็ บางคนบางท่านนั้นชาวราศีพฤษภนะคะ ก็เป็นเด็กที่มีความร้อนแรงมีไฟนะคะ อาจจะเป็นอายุ 20 อัพ หรือเป็นคนที่เพิ่งจบจากการเรียนนะคะ อยากจะหางานทำแล้วก็ อยากจะไขว่คว้าด้วยตัวเองนะคะ อยากจะแก้ไขปัญหาให้กับตัวเอง อยากที่จะหาเองอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็อยากจะตัดสินใจเองที่จะเลือกทำงานอะไรแบบนี้ ก็เป็นคนมีลักษณะแบบนั้นก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันสำหรับบางคนบางท่านนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ แล้วบางคนบางท่านนั้นนะคะ ที่ความรักยังไม่เติมเต็ม อาจจะมีลักษณะของการมีกิ๊กมีเมียน้อยเมียเก็บก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ที่คุณมีความรักเพียง9ถ้วยนะคะ คุณยังขาดอีก1ถ้วย คุณก็เลยไปหาเมียหามือที่3ไปหารักซ้อนเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่มีจิตใจอ่อนไหวง่าย เป็นคนที่เซนซิทีฟเป็นคนที่มีลักษณะของการที่เป็นคนที่สวย เป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะคะ ถ้าผู้หญิงจับได้ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าคุณนั้นอาจจะเป็นกิ๊กเป็นมือที่3ของใคร เป็นเมียน้อยของใครก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะหรือผู้ชายจับได้ไพ่ใบนี้ก็แสดงว่าคุณอาจจะมีกิ๊กมีเมียน้อยมีเมียเก็บไว้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ แล้วก็ The Devil เกิดขึ้นไพ่ปีศาจความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งพันธนาการในเกี่ยวกับข้องกับเรื่องของการผิดศีลข้อ3นะคะเรื่องนี้ถ้าเป็นแค่2คนมันไม่ใช่ไพ่ The Devil หรือไพ่ปีศาจนะคะแต่นี้มันเป็นพันธนาการที่มันเป็นเรื่องราวที่มันเป็นความ ก็เรียกว่าจะเป็นความ คือผิดศีลข้อ3นะคะเป็นการผิดศีลข้อ3ถ้าเป็นความรักระหว่างคู่เดียวเป็นครอบครัวเดียวจะไม่ใช่ไพ่ปีศาจไม่ใช่ไพ่ The Devil นะคะแต่ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ The Devil หรือไพ่ปีศาจในเรื่องราวของความสัมพันธ์สองคนที่มันมีความสัมพันธ์กันในเรื่องราวของการที่ไม่ใช่คนของเราเป็นคนของคนอื่นอาจจะเป็นสามีคนอื่นอาจจะเป็นภรรยาของคนอื่นนะคะอาจจะเป็นลักษณะของการผิดศีลข้อ3คุณยังมีพัฒนาการในเรื่องราวเหล่านี้อยู่คุณยังผิดศีลธรรมอยู่คุณยังไม่จบในเรื่องราวที่มันผิดศีลเพราะฉะนั้นบางคนบางท่านถ้ายังไม่จบในเรื่องราวแบบนี้ชีวิตของคุณในอนาคตข้างหน้านะคะจะบอกให้ว่ามันจะก่อเกิดเรื่องราวที่จะทำให้ชีวิตของคุณดำดิ่งลงในเกือบทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานหรืออะไรก็ตามแต่นะคะแต่ถ้าคุณสามารถจบมันได้นะคะคุณก็จะได้พบเจอหนทางที่ดีกว่าจะได้เจอเรื่องราวที่ดีกว่าคุณสามารถกลับตัวกลับใจได้คุณอาจจะได้เจอรักแท้ถ้าคุณจบในเรื่องราวของการผิดศีลข้อ3นะคะถ้าคุณจบแล้วคุณก็จะได้เจอความรักที่ดีๆเกิดขึ้นมากกว่านะคะแล้วก็อาจจะมีการเฉลิมฉลองแล้วก็ได้แต่งงานกันในอนาคตข้างหน้าก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ แล้วสำหรับสุดท้ายนั้นคุณก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะในช่วงของกุมภาพันธ์ 2568 นั้นนะคะบางคนบางท่านมีเรื่องราวของความเครียดความซีเรียสการทำงานหนักนะคะอาจจะมีเรื่องของการเจ็บหลังนะคะจนกระทั่งว่าเจ็บป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลหรืออาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเพื่อนแทงข้างหลังนะคะมีเรื่องราวของความเดือดร้อนความเสียใจความที่คุณเจ็บปวดทรมานนะคะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวแม่หมอจะเพิ่มให้อีก3ใบนะคะเพื่อสรุปในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ว่าสุดท้ายแล้วคุณจะมีเรื่องราวที่มันจะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคเหล่านั้นและจะเกิดอะไรขึ้นมันจะผ่านไหมมันจะเป็นอะไรที่ดีขึ้นไหมนะคะสำหรับเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นนะคะสำหรับเรื่องราวของชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ไพ่ The Devil ขึ้นอีกแล้วแสดงว่าคุณไม่ยอมตัดในเรื่องของความมีความผิดในเรื่องของคือคุณไม่ยอมจบในเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ในเรื่องของเป็นชู้เป็นเมียน้อยเมียเก็บของใครบางคนนะคะ แสดงว่าคุณไม่ยอมตัดขาดจากเรื่องของการผิดศีลข้อ3ไม่รู้จะช่วยคุณยังไงแล้วนะคะได้แต่แนะนำว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณจบจากเรื่องราวเหล่านี้ถ้าคุณตัดได้คุณยอมตัดนะคะแล้วคุณจะได้พบเจอสิ่งที่ดีกว่านะคะเมื่อคุณเป็นคนดีเราสามารถกลับตัวกลับใจได้นะคะเราอย่าทำให้คนอื่นต้องเดือดร้อนเขามีสามีเขามีภรรยาอยู่แล้วเราอย่าไปยุ่งอย่าไปเป็นมือที่3ของเขาทำให้ชีวิตของเขาต้องเดือดร้อนต้องเจ็บปวดคุณได้ ไพ่ The Devil กลับมาอีกแล้ว1 ใบแสดงว่าคุณ
If you're reading this now,
ยังไม่ตัดขาดในเดือนของกุมภาพันธ์นี้นะคะ
odds are I've already left.
ยังไม่ตัดขาดในเดือนของกุมภาพันธ์นี้แล้วก็ความรักของคุณนั้นก็เป็นความรักที่อาจจะเป็นลักษณะของการที่ได้เดินทางไปมาทำมาหากินหรือเดินทางไปทำงานก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะมีลักษณะของการเดินทางไปมาอยู่อาจจะพบเจอคนรักที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดต้องเดินทางไปหาหรือลักษณะของการงานที่ต้องเดินทางไปทำงานก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็ สุดท้ายแล้วนะคะเมื่อคุณจบทุกอย่างได้ดังที่ปรารถนาอย่าตามที่ว่านะคะไม่ผิดศีลข้อ3ไม่ทำอะไรที่มันเลวร้ายนะคะไม่ทำอะไรที่มันผิดศีลธรรมชีวิตของคุณแน่นอนในปีพ.ศ. 2568 นะคะนับหลังจากประมาณมีนาคมเป็นต้นไปพฤษภาคมจะมีดาวย้ายหมด3ดวงด้วยกันซึ่งเป็นดาวตรีเทพนะคะทำให้ชีวิตของคุณมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีจะมีแสงสว่างเข้ามาสู่ชีวิตคุณจะเป็นที่สังคมรู้จักและก็มีชื่อเสียงเกียรติยศโด่งดังไปทั่วแล้วก็ชีวิตของคุณจะเจริญรุ่งเรืองมั่นคงมีความที่แสงสว่างเข้ามานำทางชีวิตของคุณให้คุณได้เป็นอะไรที่มันก่อเกิดเรื่องราวที่ดีในชีวิตของคุณนะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้วันนี้นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 สวัสดีค่ะ แน่ไม่จบอีกแล้วเว้ย